สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วกับฝนพารวยนะครับ หลังจาก งวดที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภกันไป บางท่านก็บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนำนะครับผู้บ่ได้โชคเนาะ นะครับ ส่วนตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ฝนพารวยปล่อยออกไปงวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าจับคู่ผิดนะครับ จับคู่ ผิดนะครับ เลขมันมาศูนย์นะครับ เลขมันมาศูนย์นะครับ แต่ว่าตัวเด่นเก้าเม็ดเดียวของฝนพารวยก็ถือว่า เข้าเก้าเม็ดเดียวนะครับเนาะมันออกเก้าศูนย์นะครับ เข้าตัวเด่นเก้าเม็ดเดียว ส่วนตัวเลขจับคู่ห้าคู่ไม่ต้องกลับนี่ บ่เข้านะครับก็ถือว่าหลุดไป นะครับ ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขฝนพารวยหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าตัวเด่นเก้าเม็ดเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เพราะว่ามันออก เก้าศูนย์นะครับ มันไปไปออกตัวเก่านะครับหน้าที่ฝนพารวยเคยปล่อยออกไป งวดก่อนนะครับเนาะ มันกลับมาออกต่องวดนะครับต่อต่อก้นกันนะครับ ก็เลยพลาดไปนะครับ ก็บ่เป็นหยัง นะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับ หลายท่านก็ เสียเงินเสียทองกันเนาะโอ้ยฝนพารวยก็คือกันล่ะครับนะครับ ผู้ใดก็ คิดว่าน่าจะเข้าคักๆนะครับเนาะถ้าเลข ไม่มีศูนย์มานี่จังไดก็เข้าคักๆกันเนาะเพราะว่าเลขมันมาเก้าแล้วนะครับ เลขมันมาเก้าแล้วนะครับ เพราะว่าคันบ่มีศูนย์มานี่ก็สิ ถือว่าได้กันทุกคู่ทุกคนอยู่นะครับ เพราะว่า บางท่านนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภกันไปเพิ่นเอาตัวเลขเก้านะครับ ไปรูดนะครับ ไปรูดเพิ่นว่าเอาไปรูด ก็ได้ได้นะครับ ได้พ่อได้ทุนขึ้นเพิ่นว่า นะครับ บางท่านก็ บ่บ่ได้เอาไปลงทุนนะครับเนาะเพราะว่า ตัวเลขเก้านะครับ มันเป็นตัวเลขวิ่งนะครับ เอามาให้วิ่งเอามาให้รูดนะครับ แต่ว่ามันก็เข้า เข้าอยู่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับงวดนี้ นะครับ มีที่เด็ด <coughs> มาฝากมาตอนท่านผู้ชมอีกคือเก่าหั่นละนะครับเนาะผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจนะครับ มารอรุ่นมารอติดตามไปนำกันกับฝนพารวยงวดนี้เด้อนะครับเอาว่าง่ายๆว่าชัดเจนนะครับคุยกันชัดเจนเลยหลุดก็คือหลุดนะครับคุยกันชัดเจนหลุดก็คือหลุดนะครับ ตัวเลขนะครับเก้านะครับกับหกคนละตัวกัน นะครับเก้ากับหกบ่แม่นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเอามากลับหัวกลับหางนะครับถ้าเขียนก็เขียนบ่คือกัน นะครับ อันนี้ก็คือขอแจ้งเตือนไปนะครับเนาะเก้ากับหกนี่มันคนละตัวนะครับบ่ต้องเอามากลับหัวกลับหางดอกกลับจังไดมันก็บ่แม่นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ ก็ลองเบิงหกก็คือหกเก้าก็คือเก้านะครับ ปล่อยให้ปล่อยออกไปก็คือชัดเจนนะครับ ตัวเลขของฝนพารวยนะครับห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับ ตัวเลขฝนพารวยนะครับ ตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับ ชุดห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับก็ลองเบิงพิจารณาเบิงแต่ว่างวดนี้นะครับ งวดนี้มาแล้วนะครับ มาแล้วเอาตัวเด่นไปก่อนกันแล้วกันนะครับ เอาตัวเด่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวจับคู่เดี๋ยวฝนพารวย เอามาฝากเอามาตอนท่านผู้ชมอีกเทียหนึ่งนะครับ ตัวเด่นของฝนพารวยนะครับแปดเม็ดเดียวงวดนี้นะครับ ตัวเด่นของฝนพารวยแปดเม็ดเดียวนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้มีแปดนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้มีแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเด่นของฝนพารวยงวดนี้นะครับแปดเม็ดเดียวนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้มีแปดนะครับก็ลองเบิงพิจารณาเบิงนะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันนะครับ งวดนี้แปดตัวเดียวเน้นๆนะครับแปดตัวเดียวเน้นๆฟันธงแปดตัวเดียวเลยนะครับ ฝนพารวยเอาตัวเลขเด่น เอาตัวเลขวิ่งมาให้ก่อนนะครับ ก็คือแปดตัวเดียวก็หวังว่าคลิปนี้นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากคนละหนึ่งแชร์เด้อแชร์หลายรวยหลายนะครับแชร์หลายรวยหลายเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแชร์ขอให้ได้หนึ่งแสนบาทสองแชร์ขอให้ได้หนึ่งล้านบาทนะครับ ขอให้ได้คักๆนะครับ ผู้ใดแชร์หลายขอให้ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อขอให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับลำลำรวยๆนำกันทางแค่เปิดการมองเห็นให้กับทางช่องเท่าใดก็ขอให้ได้เท่านั้นนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งแสนบาทสองแชร์หนึ่งล้านบาทนะครับสามแชร์ห้าล้านบาทไปเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับ ขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆนะครับ ตัวเลขแปดเม็ดเดียวของฝนพารวยนะครับงวดนี้นะครับอ่ะนะครับลำลำรวยๆนำกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ รวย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 เด้อ